สวัสดีครับ ผมว่าหลาย ๆ คนที่เคยลองนั่งสมาธิน่าจะเจอปัญหาคล้าย ๆ กันนะครับ แบบนั่งแล้วก็ปวดหลัง ขาก็ชา ง่วงอีกต่างหาก แล้วใจก็ไม่ค่อยนิ่งเลย คิดไปเรื่อย
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่เจอได้บ่อยมากๆเลยค่ะ
จนบางทีก็คิดว่า เอ๊ะ หรือเราไม่เหมาะกับการนั่งสมาธิหรือเปล่า วันนี้เราเลยจะมาลองคุยกันเรื่องนี้ดูครับ จากข้อมูลที่ได้มาเป็นบทสนทนาชื่อ แก้ปัญหาการนั่งสมาธิ 5 ขั้นตอนสู่ความสงบ มีคำแนะนำน่าสนใจเยอะเลยครับ
ค่ะ คือหลายครั้งปัญหามันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเรานะคะ แต่อาจจะเพราะว่าเรายังไม่เข้าใจเทคนิคที่ถูก หรือยังไม่เจอวิธีที่เหมาะกับตัวเองจริง ๆ วันนี้เราจะมาโฟกัสกัน 5 ขั้นตอนสำคัญที่จะช่วยให้การเริ่มต้นมันราบรื่นขึ้นค่ะ
ดีเลยครับ งั้นเริ่มกันที่เรื่องเบสิกสุดๆ ก่อนเลย ท่านั่งนี่แหละครับ ที่น่าสนใจคือ เขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องนั่งขัดสมาธิเสมอไป
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญมาก
จริงๆ มีตั้ง 4 ท่าให้เลือกเลยเหรอครับ มีนั่งเก้าอี้ด้วย อันนี้น่าจะดีกับคนเริ่มใหม่ๆ หรือคนที่มีปัญหาปวดเมื่อยเนาะ
ใช่เลยค่ะ หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงว่านั่งเก้าอี้ก็ได้ คือความสบายเนี่ยสำคัญมาก บางทีสำคัญกว่าการพยายามทำท่าให้เป๊ะๆตามตำราอีกนะคะ
อ๋อ ครับครับ
แต่ถ้าจะนั่งพื้นเนี่ยก็มีเคล็ดลับนิดนึงคือการใช้เบาะรองก้น ให้สะโพกมันสูงกว่าเข่าสักหน่อย ประมาณ 5-10 เซนค่ะ
ให้สะโพกสูงกว่าเข่า
ใช่ค่ะ มันจะช่วยให้หลังเราตรงขึ้นเองตามธรรมชาติ ไม่ต้องฝืนมาก ลดปวดหลังได้เยอะเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ที่ปวดหลังกันอาจจะเพราะพยายามฝืนให้ตรงหรือนั่งผิดท่านี่เอง แล้วนอกจากเบาะรองมีอย่างอื่นอีกไหมครับ เรื่องการจัดร่างกาย
ก็มีค่ะ คือเรื่องศีรษะ ก็ให้ตั้งตรงเหมือนมีเชือกดึงเบาๆขึ้นไป ไหล่นี่ก็ผ่อนคลายสบายๆ ไม่ต้องเกร็งนะคะ หลังก็ตรงแต่ไม่เกร็ง ส่วนมือก็วางสบายๆบนตักหรือหน้าท้องก็ได้ค่ะ
ครับผม
อ้อแล้วก็ถ้าใครปวดคอปวดบ่าอาจจะลองยืดเส้นเบาๆก่อนนั่งก็ช่วยได้นะคะ ส่วนถ้าขาชาเนี่ยไม่ต้องทนนะคะ ขยับได้เลย
ขยับได้เลยไม่ต้องกลัวเสียสมาธิ
ค่ะ ไม่ต้องทนค่ะ
โอเคครับ พอจัดท่าสบายแล้ว เรื่องต่อมาที่กังวลกันเยอะคือลมหายใจครับ ต้องพยายามหายใจลึกๆ ยาวๆไหมครับ
ตรงนี้ก็น่าสนใจค่ะ คือการหายใจในสมาธิเนี่ยไม่ต้องพยายามให้มันพิเศษเลยค่ะ
ไม่ต้องพิเศษ
ใช่ค่ะ หายใจไปตามธรรมชาติของเราเลยณตอนนั้นมันสั้นมันยาวลึกหรือตื้นยังไง ก็แค่รับรู้ ไม่ต้องไปบังคับหรือควบคุมอะไรมันเลย
แค่รับรู้ แต่เวลาใจมันชอบคิดเรื่องอื่นล่ะครับ แวบไปนู่นมานี่ตลอดเลย อันนี้คือเราทำไม่สำเร็จใช่ไหมครับ
ไม่เลยค่ะ อันนี้ต้องทำความเข้าใจใหม่เลย การที่เรารู้ตัวว่า เอ๊ะ ใจมันคิดเรื่องอื่นแล้วนะ แล้วเราค่อยๆดึงความสนใจกลับมาที่ลมหายใจเบาๆ เนี่ย
ครับ
นั่นแหละค่ะ คือการฝึก ไม่ใช่ความล้มเหลวเลย ใจเรามันก็เหมือนลูกหมาซนๆนะคะ เผลอแป๊บเดียวก็วิ่งไปนู่นไปนี่ เราก็แค่จูงมันกลับมาเบาๆ ไม่ต้องดุไม่ต้องหงุดหงิด
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือแค่รู้ตัวแล้วดึงกลับมา
ใช่ค่ะ หรือบางคนอาจจะลองใช้คำบริกรรมง่ายๆช่วยก็ได้ค่ะ เช่น พุทโธ หรือนับเลข 1-10 ก็ได้ค่ะ มันเหมือนเป็นสมอให้ใจเกาะนิดนึง
ฟังดูดีขึ้นเยอะเลยครับ ลดความกดดันไปได้มากเลย แล้วอีกปัญหาหนึ่งครับที่คลาสสิกไม่แพ้กันคือง่วงครับ นั่งไปแล้วเคลิ้มเคลิมจะหลับทำไงดีครับ
เป็นเรื่องธรรมดามากค่ะ โดยเฉพาะช่วงแรกๆ หรือถ้าวันนั้นเราพักผ่อนน้อยมา วิธีแก้เฉพาะหน้าก็อาจจะลอง ลืมตาขึ้นนิดหน่อย มองพื้นไปข้างหน้า
ลืมตาขึ้นนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ หรือปรับท่านั่งให้ตรงขึ้นอีกสักหน่อย หรือถ้าไม่ไหวจริง ๆ ก็ลองเปลี่ยนอิริยาบถไปเดินจงกรมหรือยืนสมาธิดูก็ได้ค่ะ
อ๋อ ยืนก็ได้เหรอครับ
ได้ค่ะ แล้วก็พยายามเลี่ยงการฝึกหลังกินข้าวอิ่มใหม่ๆ หรือตอนที่ร่างกายเพลียมากๆนะคะ อันนั้นก็จะง่วงง่ายหน่อย
ครับผมเข้าใจแล้วครับ ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญอีกเรื่อง คือจะเริ่มต้นยังไงให้มันต่อเนื่อง ให้ทำได้จริง ๆ มีคำแนะนำไหมครับ
มีค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับสำคัญเลยคือ เริ่มให้น้อยที่สุดค่ะ
น้อยที่สุดคือยังไงครับ
แบบว่าสัปดาห์แรกเนี่ย ลองแค่วันละ 5 นาทีพอก่อนเลยค่ะ
5 นาทีเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ แค่ 5 นาทีเอาให้เรารู้สึกว่า เออ มันทำได้ฮะ ไม่ยากนี่ สร้างความรู้สึกสำเร็จเล็กๆก่อน แล้วค่อยๆ เพิ่มทีละนิดค่ะ อาจจะเป็น 7 นาที 10 นาที จนถึงเป้าที่เราพอใจ อาจจะ 20-30 นาที ซึ่งก็ถือว่าเพียงพอสำหรับประโยชน์ส่วนใหญ่แล้วค่ะ
โห เพิ่งรู้ว่าเริ่มแค่นี้ก็ได้ นึกว่าต้องนั่งเป็นชั่วโมง
ไม่จำเป็นเลยค่ะ คือมีข้อมูลบอกว่าคนที่ฝึกต่อเนื่องจริง ๆ เกิน 6 เดือนเนี่ยมีไม่เยอะนะคะ การเริ่มน้อยๆ แต่ทำทุกวันเนี่ยสำคัญกว่า
ความสม่ำเสมอ
ใช่ค่ะ ความสม่ำเสมอสำคัญที่สุดเลย วันไหนยุ่งมากๆจริง ๆ แค่ 1-2 นาทีก็ยังดีกว่าไม่ทำเลยนะคะ ลองหาวิธีผูกการฝึกไว้กับกิจกรรมที่เราทำอยู่แล้วก็ได้ เช่น ตื่นนอนปุ๊บนั่งแป๊บหนึ่งหรือก่อนนอนก็ได้ค่ะ จะช่วยให้ทำต่อเนื่องง่ายขึ้น
เยี่ยมเลยครับ สรุปคร่าวๆก็คือมี 5 เรื่องหลักๆ ที่คุยกันวันนี้นะครับ 1 คือเลือกท่าที่สบายไม่ต้องยึดติดท่าขัดสมาธิก็ได้ 2 คือจัดร่างกายให้ถูกหลักใช้เบาะช่วยได้
ค่ะ
3 คือหายใจตามธรรมชาติ แค่สังเกตไม่ต้องควบคุม 4 คือรับมือกับความง่วงด้วยวิธีง่าย ๆ และ 5 ข้อนี้สำคัญมาก เริ่มน้อยๆ แค่วันละ 5 นาที แต่ทำให้สม่ำเสมอ
ถูกต้องเลยค่ะ จริง ๆ การฝึกสมาธิเนี่ยไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะคะ แค่เราเข้าใจหลักการพื้นฐาน อดทน ค่อยๆ ฝึกไปแล้วก็ทำสม่ำเสมอแค่นั้นเองค่ะ อย่าเพิ่งคาดหวังผลเร็วเกินไป
ครับ
ประโยชน์มันจะค่อยๆ เห็นผลเองค่ะ อาจจะเริ่มรู้สึกสงบขึ้น นอนดีขึ้นในสัปดาห์แรก ๆ พอทำไปสักเดือน 2 เดือน ก็จะเริ่มเห็นผลชัดขึ้นกับอารมณ์สมาธิของเราค่ะ
ฟังดูเป็นการลงทุนเวลาที่ไม่เยอะเลยนะครับ แค่วันละไม่กี่นาที แต่ผลที่ได้ในระยะยาวนี้น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ คุ้มค่าแน่นอนค่ะ ก่อนจะจบกันไปวันนี้ อยากจะฝากคำถามให้ลองไปคิดต่อกันดูนะคะว่า ไอ้หลักการที่เราคุยกันเรื่องเริ่มเล็ก ๆ อย่างสม่ำเสมอในการฝึกสมาธิเนี่ย เราจะเอาไปปรับใช้กับการสร้างนิสัยดีๆ อย่างอื่น หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้างคะ